นี้เราเดินทางมาที่วัดเขาจระเข้นะครับ จังหวัดลพบุรีนะอำเภอโคกสำโรง อยู่ใกล้ๆกับวัดราชบรรทมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดที่เกี่ยวกับตำนานของเมืองลพบุรีเช่นกันนะ คือเกี่ยวกับตำนานเมืองลพบุรีนี่คือเขาจระเข้นั่นเองนะ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ตรงนี้มีการทำการปรับปรุงแก้ไขซ่อมแซมบันไดทางขึ้นนะ แต่ดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ เดินขึ้นได้สบายๆ ด้านบนนะครับจะมีพระพุทธรูปปางประทับยืนนะครับ ด้านบนนะครับ เริ่มเดินขึ้นแล้วนะครับ ก็คงไม่ไม่ถึงสองร้อยขั้นหรอกนะครับ เดินได้สบายๆ ส่วนด้านขวานะ ฝั่งขวาตรงนี้จะเป็นวิหารหรือศาลานะครับ พระสังกัจจายนะนะครับ ส่วนถัดมาตรงนี้เป็นน่าจะเป็นพระอินทร์นะครับ เพราะว่ามีกายสีเขียวนะคือเขากำลังปรับปรุงบันไดอ่ะเออปูหินอ่อนที่นี่จะมีพระพุทธบาทจำลองด้วยนะ สวยงามนะครับ ขึ้นมาบนเขาแล้วนะครับ ก็เป็นการเดินทางมาทำบุญ แล้วก็สืบทอดตำนานเมืองลพบุรีด้วยนะ เดี๋ยวขึ้นไปก็จะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะ ก็คือเป็นเรื่องราวคล้ายๆวัดราชบรรทมนั่นแหละครับ บริเวณเขาตะเภา ซึ่งมีเรื่องราวเนี่ย เชื่อมโยงกันมาถึงเขาจระเข้ใกล้ถึงแล้วครับอีกนิดเดียวครับเรื่องราวของเขาจระเข้นะครับ ก็เป็นตำนานเมืองลพบุรี ก็มีเรื่องเล่าที่ว่าสมัยก่อนนะฮะนานแสนนานมาแล้วนะครับ ก็ที่เมืองลพบุรีนะครับ เป็นเมืองท่าสำคัญนะครับ เพราะว่าจะเป็นเมืองท่า เพราะว่าจะมีน้ำทะเลนะครับ ถึงที่นี่เลยนะครับแล้วที่เมืองลพบุรีกลายเป็นเมืองท่าสำคัญ ก็จะทำการค้าขายกับเมืองจีนนะครับ ทีนี้เมืองจีนเนี่ยก็จะขนสินค้านะมาทางเรือสำเภานะครับ ซึ่งซึ่งสมัยนั้นเรียกว่าเรือตะเภานะครับทีนี้จะมีพ่อค้าจีนคนหนึ่งนะเป็นเศรษฐีนะฮะจะมีภรรยาหลายคนมากนะครับ เวลาไปค้าขายที่เมืองไหนๆเนี่ยมักจะมีภรรยา ใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดถูกใจใครเนี่ยก็จะนำทรัพย์สินเนี่ยมาสู่ขอนะทีนี้พอมาที่เมืองลพบุรีนะครับก็มาเจอนางนงประจันนะครับก็เกิดความรักใคร่ในนางนะก็เลยมาสู่ขอกับพ่อของนาง ซึ่งพ่อของนางเนี่ยเมื่อเห็นว่ามีสินสอดที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็อยากได้ทรัพย์สินนั้นก็เลยตกลงให้ทางเศรษฐีจีนนะครับมาทำการสู่ขอทีนี้นางนงประจันเนี่ยซึ่งมีคนรักอยู่แล้วก็ ไม่ได้ รักเศรษฐีท่านนั้นนะครับก็ ซึ่งเศรษซึ่งคนรักของนางเนี่ยเป็น เป็นผู้ที่มีวิทยาคมมากนะครับสามารถแปลงกายเป็นอะไรก็ได้นะ ทำให้คนรักของนางเนี่ยก็ไม่พอใจเศรษฐีท่านนี้นะระหว่างที่มีการ ขนทรัพย์สินนะครับทางเรือสำเภาหรือเรือตะเภาเนี่ยมานะครับเพื่อมาสู่ขอนางนงประจันเนี่ย ทางคนรักของนางนงประจันก็แปลงกายเป็นจระเข้ขนาดยักษ์เลยนะครับขวางเรือไว้นะครับทำให้เรือสำเภานั้นล่มลงนะฮะ ก็คือบริเวณที่ล่มลงนั้นก็เกิดกลายเป็นภูเขาขึ้นมาเรียกว่าเขาตะเภานะครับซึ่งวัดซึ่งเขาตะเภาตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณวัด ราชบรรทมที่ผมเคยที่ผมผ่านมาแล้วนะนะผมก็อัพคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะจะติดลิงก์ไว้ด้านล่างมาให้แล้วกันนะครับที่วัดราชบรรทมเนี่ยก็จะมี รอยพุทธบาทนะฮะ อยู่นะครับแล้วก็เดินขึ้นเขาได้เช่นกันนะทีนี้มาต่อนะครับ หลังจากที่เรือสำเภาล่มมานะครับทีนี้นาง นงประจันเนี่ยก็ชะโงกหน้าออกมาดูเห็นเรือสำเภาของชาวจีนเนี่ยล่มก็ดีใจกระโดดโลดเต้นนะก็เผอิญตกทะเลลงไปเสียชีวิตนะครับด้วยความเสียใจของจระเข้หนุ่มนะครับที่แปลงกายเป็นเป็นจระเข้ยักษ์เนี่ยเป็นคนรักของนางเนี่ยก็เสียใจมากนะครับก็ ว่ายน้ำไปแล้วก็เสียใจแล้วก็สิ้นใจตายนะครับบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับ เรือสำเภานะครับก็เกิดเป็นภูเขาเรียกว่าเขาจระเข้ขึ้นมานะครับนี่เป็นตำนานเมืองลพบุรีนะครับ ก็ เป็นนิทานที่เล่ากันมานะ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเขาจระเข้นั่นเอง สรุปแล้วสุดท้ายก็ไม่มีใครสมหวังกันเลยนะครับตำนานเรื่องนี้ นะนางนางนงประจันก็เสียชีวิต คนรักของนางก็เสียชีวิตนะ เสียใจจนสิ้นใจตายแล้วก็ กลายเป็นเขาจระเข้ตรงนี้นะครับบริเวณ ที่เรือสำเภาล่มก็กลายเป็นเขาตะเภานะส่วนนางนงประจันที่เสียชีวิตเนี่ยก็กลายเป็น เขาวงพระจันทร์นั่นเองนะครับ เรื่องราวก็ต่อเนื่องกันมา ไม่รู้ตัวอะไรนะครับตัวนี้พอดีจมอยู่ในน้ำตรงนี้นะครับมันก็เหนื่อยมันนะมันก็ว่ายน้ำ พอดีเราก็ช่วยกันเขี่ยขึ้นมานะไม่รู้จะเอายังไง ทีน้องเขาก็เอาไม้ ยกมันขึ้นมา ทำไมมันนอนทำไมมันนอนแน่นิ่งอ่ะ
แย่เหนื่อยแล้วอ่ะ
เหรอ
จำได้นี่ก็
เออ เมื่อกี้มันก็ว่ายน้ำมันก็เหนื่อยมัน
เหนื่อยมัน
เสียชีวิตยังยังเนาะ
ยัง
เออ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 โอเค
เดี๋ยวเรา
นะช่วยมันละ
อะไรแค่นี้เราช่วยมันแล้วล่ะเดี๋ยวปล่อยให้มันฟื้นสภาพมันก็ไปมันเองตามธรรมชาติ
เออ สงสัยจะตกน้ำนะครับเมื่อกี้เรา เราก็ช่วยมันนะครับ เขี่ยไว้ในร่มไหมล่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะ แย่แล้วแย่ เดี๋ยวไปตกมันนาน
เออถ้าตกมานานแล้วเหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อยแล้ว
เออเอาขู่อีก
มังกร
ช่วยช่วยช่วยเราช่วยกัน
มังกรมังกรให้นะจับไม้มัน
นี่ครับเราเราเดินมาตรงนี้
ไม่ไหวแล้วพี่แย่แย่
มันจมน้ำตรงนี้นะครับมันว่ายน้ำไปมันก็เหนื่อยนะ ถ้าเราจะช่วยมันก็จะเห่าเรา เหมือนมันเหมือนเห่าเหมือนหมาเลยขู่ขู่เราอะนะ
แย่แล้ว
ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเหมือนกันนะครับดูมันมันเหมือนจะแย่อ๋อโอเค
ตกกระจายเล่นห้าอีก
โอเคโอเคขึ้นแล้ว
กำลังแล้วได้กำลังแล้ว
ได้แล้วได้แล้วเว้ยได้แล้วปล่อยมัน
อ่ามีพลังละมีพลังแล้วนะครับ
ได้แล้วพี่
เมื่อกี้มันพักก่อนพักก่อนออกกำลัง
โอเคเริ่มฟื้นแล้วนะ ที่จะมาช่วยมันโอเคนะครับที่มาเจอเรานะที่ดีเหมือนกันนะที่เราขึ้นมาเนี่ยมาช่วยตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอะไร
พังพร
พังพรเหรอ ครับโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นมณฑป ภายในจะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับก็มีรูปหล่อหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกานะเมื่อกี้ก็ช่วยตัวพังพรไว้นะครับถ้าเกิดเราไม่มาขึ้นมาเนี่ยมันมันต้องตายแน่ๆนะ ก็ ดีใจนะครับที่มาช่วยชีวิตนั้นไว้ได้นะครับ
เมื่อกี้ไม่เห็นรอยพระพุทธบาทเมื่อกี้
เหรอเขาบอกเหรอ
ข้างในมณฑปมีรอยพระพุทธบาทไหม ไอพี่
ตรงนี้จะเป็นทางเดินเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้จะไปไหนนะเดี๋ยวไหนๆก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เดินไปดู
ไม่ค่อยมีทำทางสงสัยจะเป็นทาง
ตอนนี้ก็เป็นป่ารกนะแต่เห็นศาลานะครับก็เลยเดี๋ยวลองเข้ามาดูนะ
ศาลาล้างใช่ กุฏิเลย
โอ้เป็นกุฏิไม่ใช่อะไรหรอก น่าเป็นกุฏิสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืมไปโอเคงั้นเดี๋ยวเดินทางกลับไปหากินข้าวกัน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะไปวัดเขาสาริกาต่อนะครับ หลวงพ่อกบ
ไฮไลท์เลย
โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม ถ้าเกิดชอบก็ช่วย Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ